สวัสดีค่ะ มื้อนี้ติ๋มจะพามาเบิ่งสวนแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นดอกของเขา ช่วงหิมะหมดแล้วก็จะเริ่มออกดอกแบบนี้ค่ะ ดอกแล้วก็เดี๋ยวก็จะออกเป็นผล นี่เป็นดอกแอปเปิลนะคะ ติ๋มจะค่อยๆศึกษาค่ะ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ จะได้มีความรู้ในตัวเองนำค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิล ดอกแอปเปิลนะคะ ดอกแอปเปิลเขาเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มใหญ่บานออกค่ะ ก็จะเป็นผล ติ๋มจะค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งใดที่ติ๋มบ่รู้ติ๋มก็จะค่อยๆศึกษาไปค่ะ นี่เป็นต้นดอกแอปเปิลค่ะ ดอกแอปเปิลเขาเริ่มจะเริ่มจะออกดอก เริ่มจะเป็นใบสีเขียว ยังติ๋มอาจจะถ่ายบ่งามบ่สวยนะคะ ดอก ดอกแอปเปิล ดอกต้นแอปเปิลค่ะ ค่อยๆมาเบิ่งนำกันนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะถ่าย ค่อยๆถ่ายให้เบิ่งค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลอยู่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่เมืองที่ติ๋มอยู่อะค่ะ เมืองจังหวัดYamagata ติ๋มอยู่อำเภอโยเนซาวะค่ะ โยเนซาวะ จังหวัดYamagata ค่ะ ดอก ดอกแอปเปิล ดอกต้นแอปเปิล ต้นก็จะบ่สูงค่ะ ต้นก็จะเป็นเตี้ยๆ ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลก็จะบ่เตี้ย จะส่ำนี้ค่ะ ต้นแอปเปิล เขาก็จะเริ่มออกดอก ออกดอกอาจจะอีกสักพักหนึ่งก็อาจประมาณเดือน เดือนไหนนะ เดี๋ยวติ๋มจะพามาเบิ่งอีก เขาจะออกผลแอปเปิลเต็มเลย ดอกแอปเปิลค่ะ ดอกต้นแอปเปิล ขอโอกาสนิดนึงนะคะ เดี๋ยวติ๋มค่อยๆศึกษาไปให้โอกาสนิดนึง ช่วงนี้อาจจะแบบคลิปอาจจะบ่ค่อยดีปานใด อาจจะบ่งามนะคะ ติ๋มก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาสมอง พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ มาเบิ่งดอกแอปเปิล มื้อนี้ครึ้มค่ะ อาจจะครึ้ม ครึ้มแหน่ มื้อนี้บ่มีแดด ดอกแอปเปิล เริ่มออกดอก เริ่มใบ ใบก็ช่วงหิมะหมดก็จะเริ่มใบก็จะเขียวออก ดอกก็จะเริ่มออกค่ะ ต้นแอปเปิล โยเนซาวะ จังหวัดYamagataค่ะ ต้นนี้ ต้นแอปเปิลต้นนี้ ดอกเขาก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ ดอกเริ่มบานแล้วค่ะ อันนี้เป็นสวน สวนของแอปเปิลนะคะ ติ๋มมาขออนุญาตถ่ายเขา ขออนุญาต ขอเพิ่นน่ะค่ะ เพราะว่าบ้านติ๋มบ่มีสวน <laughs> มีที่ดินนิดนึงเนี่ยเริ่มออกดอกต้น เริ่มบานแล้วค่ะ เดี๋ยวอากาศร้อนๆเขาก็สิเริ่มงามล่ะ ดอกต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิล เวลาออกผลแดงๆงามงาม แดงไปหมด เต็มไปหมดเลยค่ะ สวนแอปเปิล บ่แม่นสวนติ๋มเด้อค่ะ สวนของเขาเจ้า ติ๋มมาขอเขา ขอเขาถ่ายค่ะ ขอเขาถ่ายคลิป งาม ดอกเขาก็ดอก ดอกอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ ดอกก็จะเริ่มบานๆ บานออก นี่ก็จะเป็นดอกตูมค่ะ ค่อยๆศึกษาไป ติ๋มค่อยๆศึกษาไปนะคะ อันไหนติ๋มบ่เข้าใจบ่ได้ยังไง ติ๋มก็จะจดเอาไว้ เรียน เรียนรู้ไปนำ เฮ็ดคลิปไปนำ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆอะค่ะ พามาเบิ่งสวนแอปเปิลนะคะ ก่อนที่เขาจะออก ออกเป็นผลมา เขาก็จะเริ่มมาเป็นดอกแบบนี้ค่ะ สวนแอปเปิลค่ะ สวนแอปเปิล แอปเปิลโยเนซาวะ จังหวัดYamagataค่ะ แถวยาวไปนี่จะเป็นสวนแอปเปิลหมดเลยนะคะ เป็นสวนแอปเปิลของเขาหมดเลยอะ สวนแอปเปิล เวลาออกผลน่ะแดงกิน กินหวานกรอบค่ะ หวานกรอบขนาด ช่วงนี้เขาก็จะออกดอกก่อน ออกใบเขียวออกดอกค่ะ เดี๋ยวยังไงติ๋มศึกษาเรียนรู้แล้วก็ค่อยบอกใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนแอปเปิลเหมือนกันนะคะ สวนแอปเปิลเต็มเลย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศเริ่ม เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ เริ่มจะร้อนแล้วประมาณ สามสิบ องศา หิมะก็จะหมดค่ะ หิมะหมดแล้วก็ทีนี้ผล ไอ้ใบเริ่มก็จะเริ่มเขียว ใบก็จะเริ่มแตกออก แล้วดอกก็จะเริ่มบานออกค่ะ เมืองที่ติ๋มอยู่เป็นเมืองเล็กๆ สวนแอปเปิลจะมีขึ้นว่าสวนแอปเปิล แล้วก็มี เอ่อ สวนเชอร์รี่ ซากุรัมโบ แอปเปิลอยู่นี่เขาจะเอิ้นว่าลิงโงะค่ะ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นก็บ่ค่อยเก่งอะค่ะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าติ๋มเป็นคนแบบจำบ่ค่อยแบบจำแล้วก็ลืมนี่ไง เป็นคนเรียนหนังสือบ่เก่งนำค่ะ ทั้งแถบนี่จะเป็นสวนแอปเปิลหมดเลยค่ะ เป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่ง นักเรียนมีอยู่ สามสิบห้า คน ติ๋มสอบได้อันดับที่ สามสิบ <laughs> จะเป็นสวนแอปเปิลหมดเลยนะคะ ข้างหลังนี่ ประมาณเดือนใดนะ ประมาณเดือนแปด เดือน เดือนแปด เดือนเก้ามั้ง เดือนเริ่มจะเข้าหนาวแล้ว โอ๊ย เวลาไปซื้อแอปเปิลเข้าแถวต่อแถว เอาซื้อแอปเปิล สนุกกินค่ะ ช่วงนี้เขาก็จะเริ่ม พอหิมะหมดเขาก็จะเริ่ม พี่ มื้อนี้ติ๋ม <laughs> ขับรถพาให้พ่อใหญ่พามาเบิ่งสวนแอปเปิลแบบอัดคลิปไว้เบิ่ง ก็เลยให้มาเบิ่งกันนะคะ เมืองที่ติ๋มอยู่ก็แบบธรรมชาติค่ะ ข้างหลัง ข้างหลังนี่ค่ะ พามาเบิ่งกัน ขึ้นมาเทิงเขา ขึ้นมาเทิงเขาถนนนี่ก็จะเป็นสวนแอปเปิล สวนแอปเปิล ต้นแอปเปิล สวนแอปเปิลทั้งนั้นเลยค่ะ นี่จะเป็นสวนแอปเปิลหมดเลยนะคะ สวนแอปเปิล สวนลิงโงะค่ะ สวนแอปเปิล พามาเบิ่ง แล้วเดี๋ยวก็ผุ่นประมาณเดือนเก้า เดือนเก้านี่ติ๋มจะพามาเบิ่งใหม่อีก เวลาเขาแดงๆงามๆนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ